ครับสวัสดีครับ
เอายังไม่ได้สวัสดีเลยเด้อ
ค่ะ เพิ่งจะมานั่งตรงนี้เองเนาะ
ครับ
นานแล้วนะคะไม่ค่อยได้มานั่งตรงนี้ตรง
สวัสดีครับ
มานั่งตรงนี้ก็เลขตรง
สวัสดี
โพน
นี้เลย
ครับผม
จอมปลวกหลวงปู่สวง
เห็นไหมแปดสอง
ประโมง
อ๋ออะไรนะพี่ทัศน์
จอมปลวกให้เลขลาว
บ่
ครับพอดี เมื่อวานเนาะ
จ้ะ
ผมก็ทำความสะอาดปึ๊บ แล้วแบงค์แต่ก่อนเขาจะเสียบไว้ตรงนี้ ยี่สิบบาทพอดีมาหาเอ๊ะใครเอาแบงค์ตรงนี้ไป อยู่สองแบงค์แบงค์ข้างบนจะอยู่ฝั่งนี้ แต่ข้างล่างจะอยู่ ตรงนี้เลยเขาเสียบตรงรูนี้
อืม
พอดีเห็นอยู่ตรงนี้ผมก็เก็บไว้เหมือนเดิม
มันตกลงมาบ่
ครับตกลงมาพอหยิบมาดูขาดครึ่งหนึ่ง
เหรอ
ครับก็เลยเอาเป็นเลขลาว
อืมมันมันมีตัวเลขอยู่ใช่ไหมพี่ทัศน์
นี่ครับ
อืม
ขาดไปครึ่งหนึ่ง
โอ้มันขาดไปครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับก็คือคือท่านตัดออกสามตัว
บ่
แต่ถ้าถ้าเจอน่าจะถูกสามตัวตัวนี้ เออ เหมือนตึก
มืดตึบ
มองไม่เห็นบ่
มินศูนย์
ปัดก้นขึ้น
ครับ
ข้างหน้าหรือข้างหลัง เอาหมดเลยไม่เห็นสี่ตัวนี่ เห็นห้าตัวทั้งหมด
ห้าตัวก็ศูนย์ศูนย์ไม่ต้องเอาเอาเฉพาะสี่ตัวเล็กลาวให้สี่ตัว
อ๋อ หก หกเก้า
เราจะเขียน
หกเก้าหนึ่งศูนย์
มันตระ
หืม
หกเก้าหนึ่งสาม
โอ้ยใช่อยู่
เออ
ไม่ได้คลี่ดูให้หมด
ไม่ได้ขี้
ไม่ได้คลี่ดู
โอ้
นี่บอกมองไม่เห็น
เบิ้ลสามสาม
เนี่ยนี่เอาอันนี้ดีกว่า
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ
ลาปรารถนา
ลาวปรารถนา
ตำลาวแซ่บๆเนาะ
หกสามหนึ่งสาม
เดี๋ยวจะเขียนให้เดี๋ยวเขาบอกว่าเลขพิทักษ์อะไรเยอะแยะเธอ
สามสาม
เพื่อนบ้านเนาะ
ลาวันที่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
พรุ่งนี้วันจันทร์
ยี่ จำไม่ได้ละ จันเนาะ โอ้วงกลมเลย
ดู
วงกลมเลยนะคะ
มาเบิ้ลบ่
เบิ้ลครับลา
เบิ้ลนะคะตำลาวเบิ้ลพิทัศน์นะคะแซ่บๆนะคะ
ตำลาวแซ่บ
หกเก้าหนึ่งสาม
อันนี้ถ้าชอบสี่ตัวเนาะถ้าสี่ตัวก็คือแบบนี้ก็ได้หกเก้าสามสาม
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุหลวงปู่เอ้ย
ทำไมพี่ทัศน์
หกเก้าสามสาม
เก้าสามสาม
อืม
สาธุบารมีหลวงปู่
อันนี้ก็คือ ฝันเห็น บ้านหมู่บ้านหนึ่งอยู่ในบ้านในหมู่บ้านนั่นแหละเขามีการทำบุญ แล้วก็มีพระมาประมาณสิบเอ็ดรูป ครับสิบเอ็ดรูปแล้วก็ไปที่บ้านเลขที่หลังนี้คนเยอะก็เลยเอาเลขที่มาสามสาม ครับผมจะเขียนหนึ่งหนึ่งสามสามก็ยังไงเนาะก็มีหนึ่งสามแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลยเอาหกเก้าสามสามแล้วก็หนึ่งสาม
จ้ะ
ประมาณนี้ถ้าไม่ผิดก็ถูก อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเด้อเลขเรา เอฟ ซี
แนวทางนะคะแนวทางของลาวพรุ่งนี้นะคะ
บางคนเขาก็บอกผมว่า ไม่ใกล้สักนิดเลิกทำได้แล้วผมไม่เลิกหรอกถ้าลาวเขาไม่หยุดถ้ารัฐบาลเขาไม่หยุดผมไม่เลิกบอกเราเลย เพราะที่ได้ถนนมาก็คือการเสี่ยงโชคที่ผมบอกนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ขอบอกไปเรื่อยๆเนาะมีผิดมีถูกให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี ดูแล้วก็ต้อง คิดว่าเราจะเอาตัวไหนชอบไหมไม่ชอบถ้าเราไม่ชอบก็ดูไปเฉยๆ
ผ่าน จ้ะ
แต่ถ้าเราชอบเราก็ซื้อตามแต่ถ้าเราไม่ชอบก็จุกุจุกุให้ไอให้แอดมินสักนิดนึงกดถูกใจสักนิดนึงจะได้มีกำลังใจมาทำงานต่อไป ครับ ประมาณนี้เลยเลขเราไม่ต้อง
ครับ
ค่ะ
ถ่ายเยอะ
เพื่อนบ้านเนาะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินทุกๆท่านที่มาถ่ายทำเลขเราวันนี้
ไปเพื่อนบ้านครับพี่ทัศน์ ครับ ครับผม
ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยเหมือนกันครับขอบคุณครับสวัสดี
สาธุ
สาธุ
ครับสวัสดีครับผม
สาธุขอบคุณพี่ทัศน์มาก
สาธุ
ข้างหลังปู่เป็นจอมปลวก
เป็นจอมปลวกใหญ่แล้วก็เข้าขุดสระเขาเคลียร์ออกปุ๊บอันนี้ขึ้นมาใหม่
โอ้ก็คือตอนนี้เลย
อ๋อ
ครับขึ้นมาใหม่แล้วก็มาทำกระท่อมตรงนี้ปุ๊บตอนแรกก็ไปจีนอะไรจะเป็น สบวยาคา แล้วก็มันมองข้างบนก็ทะลุซ้ายทะลุขวาโอเคตรงนี้
อืม
คือถ้าเราไว้โล่งไม่ได้ก็ต้องผูกกระเบื้อง ครับ
จอมปลวกขึ้นมาใหม่
อยู่เหมือนเดิม บางคน เอฟ ซี ที่มากระท่อมละสังขารบอกว่าเขายกมาใส่ไม่มีใครยกมาใส่แบบนี้หรอกมันเป็นธรรมชาติ
อืม
ถ้ามากลางคืนพี่จะได้ยินเสียง
อ๋อแสดงว่าเขาทำ แต่ว่ายังมีไม่ใช่
กำลังสร้าง
ก็ยังมีอยู่ที่
เพราะว่าเขายังมีอยู่เนี่ย
โปร่งจื้อเจอเลย
อืม ขึ้นใหม่มีไหมแทบพี่ทัศน์
ขึ้นใหม่หรือมีอยู่ข้างหลัง
อ๋อ ข้างหลัง
ส่วนมากเขาจะมี
ครับ อันนี้ก็เริ่มติดแล้ว
รูมีนี่ออก
อืม มีขึ้นใหม่มาเรื่อยๆเนาะ
ไหโบราณนี่ก็ไม่มีใครรู้หรอก
บ่
อืมมีไหโบราณอยู่
ของเก่า ครับ
อืม ไหโบราณก็มี
แต่คือ ผมไม่ค่อยอยากบอกเท่าไหร่
อืม
เพราะทุกอย่างเหมือนบาทบอกปั๊บหายปึ๊บ
อ๋อ
ก็เลยสิ่งของต่างๆบางทีผมจะปิดบังหมด
อยู่ในนี้หมดแล้วนั่นเนี่ย
ตอนนี้โลกรู้หมดแล้วค่ะ ออกเขาว่าออก
ถึงเวลาออกแล้ว
เสียงปึ้ง
หลวงปู่บอกพอพอ
พอพอแล้วปู่บอกว่าพอแล้ว
สาธุ เต่าไอ้
เดี๋ยว
เต่าไอ้
พอพี่ทัศน์ไปแล้วไป
ต่อไปจอมปลวกเขา
ความ
ทัศน์ไปแล้ว
นะคะ
หมาย
นะคะ เอฟ ซี